เห็ดเด้อพี่น้อง เห็ด เห็ดงามๆ ครับ ตูมๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้ได้แค่กับคุเดียวเอง หน่อยเดียวเองมื้อนี้ ธรรมดาได้หลายกว่านี้ครับ นี่ได้กับคุเดียว เมื่อวานกับคุหนึ่ง มื้อนี้กับคุหนึ่ง เห็ด เขาเอิ้นเห็ดหยังเฒ่า เห็ดโคนกลางเด้อพี่น้องนี่ เห็ดปวกตาบ เห็ดโคนกลาง กับคุเดียวเองมื้อนี้ พอได้กินอยู่ดอกพี่น้อง วิถีอีสานเนาะ ฮอดยามเห็ดกินเห็ด ตัวงามๆ เลยครับ
อันนี้ก็มองไม่เห็นดอก มันขึ้นนิดเดียว
สวยงาม กับคุเดียวเอง กับคุน้อยๆ ดอก
น้อยบ้านเก่าดีเสือ
สวยงามเลยครับ ครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ พี่น้อง
นี่แหละ